วันละกี่ตันเนี่ย
วันละตันครับ ถ้าผมไม่เข้าใจอย่างนี้เสร็จแล้วน่า
มาจากไหนเนี่ยมาจากท่าเรือ
จะรอบ
วิโรจน์มึงลงมาทีแพงอีกได้
สองฝั่งเนี่ยเสร็จเป็นกิโลแล้ว
เบซี่โลโก้
เหรอ
วันละ1 ตันเนี่ย
ที่อยู่ด้วยกันอันเดียวของโลกนะ
ในขอบเนี่ย อันนั้นมันไม่ไหลผ่านไปไหนเนี่ยทุกอย่างมันเข้านี่หมดเลยเหรอ
โคกเบซี่ก็อยู่ด้วยกัน อันนี้มีป้ายโคกเบซี่อยู่ด้วยกัน
มัน มีบางส่วนไหลไป
ไซโคญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเห็นในโอลิมปิกที่โตเกียวที่ผ่านมาเนี่ยเห็นแท่นเหยียบครับเหยียบกันเนี่ยทำมาจากขยะ
ที่ผมอธิบายไปบอกว่าไอเลนข้างใต้เนี่ยต้องคนขึ้นมาเนี่ยไอเลนเป็น
ไม่มีการไปลง landfill ซึ่งปัจจุบันขยะกรุงเทพเนี่ยประมาณ 80% ลง landfill ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดก๊าซมีเทนก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ทำให้เกิดความ
ถูก
มีทีวี100เครื่องในคลอง
มีเสื้อผ้าด้วยใช่ไหมคะ
Shoes is another big one. Plastic bags, obviously, bottles.
So how many categories?
ได้ไหมครับ
Terra Cycle
ขออนุญาตซ้อนไหลกันก็ได้ครับฝั่งนี้ฮะ
คือจริงๆแล้ววันนี้ เราก็ยังไม่ได้รับรองเป็นทางการนะแต่ว่าปัญหาเร่งด่วนที่ประชาชนถามมาผมว่าก็คือเรื่องน้ำท่วม ถามว่าจุดที่มีปัญหามากคือตัวคลองลาดพร้าวนี่แหละที่มีการเล่นการระบายมันดันไปถึงคลองบางบัวคลองสองลงมาคลองลาดพร้าวแล้วไปคลองแสนแสบ ก็เลยลองคิดดูว่ามันจะเกี่ยวข้องกับพื้นที่4เขตนะก็มีทั้งวังทองหลางมีลาดพร้าวจตุจักรแล้วก็ห้วยขวางใช่ไหมพี่โรจน์ซึ่งเผอิญว่า4เขตนี้เป็นของสก2พรรคว่าที่สก2พรรคเลยแล้วก็ที่เชิญมาข้างหลังก็มีของก้าวไกล2พรรคแล้วก็มีของ2ท่านแล้วก็มีของเพื่อไทย2ท่าน ก็เลยเชิญก็เลยโทรไปคุยครับว่าแต่ความจริงแล้วเชิญมาคุยปัญหาดีกว่าเพราะว่าอยากจะฟังปัญหาในพื้นที่เหมือนกันเราอยู่ที่ก็เดี๋ยวจะลงเรือไปในคลองลาดพร้าวกัน แล้วก็จะได้ดูปัญหาแล้วก็เผื่อจะเอาปัญหาอย่างอื่นในเขตมาลงในนโยบายด้วยก็ได้คุยกับท่านวิโรจน์ ก็ท่านวิโรจน์ก็เมื่อวานก็คุยกันแล้วว่าพร้อมจะร่วมมือกันนะก็เลยผมว่าถือโอกาสที่มาคุยกันด้วยเลยแต่ว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราร่วมมือกันเพื่อประโยชน์ของประชาชนในเขตแล้วผมว่าสกเนี่ยเข้าใจรายละเอียดของพื้นที่ได้ดีแต่วันนี้เผอิญเกี่ยวข้องกับ2พรรคก็เลยเชิญ2พรรคแต่เดี๋ยวไปทุกพื้นที่แหละฮะพื้นที่ไหนเกี่ยวข้องกับสกว่าที่สกพรรคไหนก็จะเชิญมาคุยเวลาลงพื้นที่ก็จะเชิญท่านสกหรือว่าที่สกลงมาด้วยเพราะว่าจะทำให้เราเข้าใจปัญหาได้ดีขึ้นนะครับอย่างเย็นนี้ก็จะไปที่คลองเตย ก็ได้เรียนเชิญท่านว่าที่สกต่ายแต่ว่าเผื่อท่านติดธุระท่านคงส่งตัวแทนมาอะไรเงี้ยผมว่าหลักการคือพยายามให้เกียรติแล้วก็คุยปัญหาครับผมว่าคิดว่าความร่วมมือก็ได้แล้วก็ท่านวิโรจน์เองก็ฝากนโยบายหลายหลายด้านไว้12ข้อเดี๋ยวคงต้องดูว่าจะอันไหนจะช่วยปฏิบัติได้อย่างไรแต่ทุกอย่างก็เป็นข้อเสนอที่มีคุณค่าครับ
อาจารย์เตรียมแผนที่อะไรมาคะที่อยู่ในเรือ
อันที่เนี่ยเป็นที่4เขตก็ของเดี๋ยวจะแจกท่านสว่าที่สกไปช่วยดูเผื่อจะดูในเรือด้วยว่าปัญหาอยู่ที่ไหนจุดไหนจริงแล้วเรามีนโยบายรายเขตอยู่แล้วที่ขึ้นแผนที่แต่ว่าเราก็เผื่อให้ท่านว่าที่สกเพิ่ม ว่าท่านมองเห็นปัญหาไม่ใช่เฉพาะน้ำท่วมนะเรื่องฟุตบาทเรื่องทางเท้าเรื่องน้ำท่วมท่านวิโรจน์มีอะไรเสริมเพิ่มครับ
ก็
ก็เป็นปัญหานะครับวันนี้ก็มาดูเรื่องของการเปิดปิดประตูระบายน้ำครับซึ่งก็เห็นตรงกันกับอาจารย์ว่าเราจะทำให้มันมีประสิทธิภาพได้อย่างไรนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ทางคุณต้นนภักนะครับ ซึ่งเป็นว่าที่สกที่ลาดพร้าวเนี่ยก็ ยกเรื่องนี้มาโดยตลอด แล้วก็ยังมีคุณมาร์คนะครับ ก็เป็นสกที่จตุจักรนะก็เป็นพื้นที่เชื่อมต่ออย่างที่อาจารย์
ครับ
ชัชชาติว่ามาแล้วคือการบริหารการเปิดปิดประตูระบายน้ำมันจะคิดเฉพาะแค่เขตเดียวไม่ได้นะอาจารย์
ได้ แล้วก็ผมว่าสกที่อยู่ใกล้กันน่ะคนละพรรคก็ต้องคุยกันเพราะอย่างเงี้ยข้ามฝั่งไปก็เขตละ
ใช่
ฝั่งนี้ก็เขตหนึ่งปัญหาก็คล้ายๆกันน่ะ
ก็ต้องเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขนะอาจารย์
ใช่ผมว่าอยากจะเห็น กรุงเทพเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับผมว่าเราเห็นแตกต่างกันได้แต่เราอย่าไปทะเลาะกันน่ะทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อประชาชนเหมือนกันผมว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่เราจะร่วมมือกันไม่ได้คิดถึงพรรคแต่คิดถึงคนกรุงเทพเป็นหลักแล้วผมว่าสุดท้ายแล้วมันจะเดินหน้าได้อย่างเข้มแข็งแล้วก็จะสร้าง บริบทการเมืองใหม่นะที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วผมว่าบทบาทสกต่อไปจะเข้มแข็งขึ้นนะแต่ก่อนเราอาจจะไม่ค่อยเห็นสกบทบาทมากนี่สกเพื่อไทยก็พร้อมที่จะมา ทำเรามีท่านอนุรักษ์ใช่ไหมขออนุรักษ์
อยู่นี่ครับนะครับของพื้นห้วยขวางอยู่นี่ครับ
ประพฤติห้วยขวางท่านอนุรักษ์อยู่เขต
วังทองหลางครับ
วังทองหลางก็อยู่ในเขตพื้นที่รอยต่อ4อันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะไปแถวตะวันออกกำลังประสานจุดที่ต้องเร่งด่วนก่อนแล้วตอนนี้พยายามดูจุดเร่งด่วนแล้วก็เชิญสกมาเลยเพราะว่าเมื่อวันที่เรากับสกถึงได้เวลาทำงานไม่มีเวลาฮันนีมูนนะเพราะว่าประชาชนไม่ได้มีฮันนีมูนในการทุกข์ร้อน ก็ได้เริ่มทำงานเลยครับก็ต้องขอบคุณท่านวิโรจน์นะที่กรุณา
ขอบคุณอาจารย์
มาร่วมกันแล้วผมว่าท่านก็เป็นคนมีความรู้และเข้าใจปัญหาได้ดีแต่คลองลาดพร้าวเนี่ยปัญหาคือว่าปลายทางมันคือคลองมันคืออุโมงค์ระบายน้ำพระโขนงที่อยู่ตรงคลองแสนแสบทีละกำลังดูดมัน60ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่น้ำไปไม่ถึงวันก่อนเราไปที่บางบัว18น้ำท่วมเต็มเลยผมว่าดูน้ำไปไม่ถึงยังไม่ควรจะตัดน้ำไปนครบางซื่อได้เป็นประเด็นที่ท่านวิโรจน์พูดถึงนะเรื่องการ ระบายน้ำการตัดน้ำออกจากคลองลาดพร้าวไปคลองบางซื่อว่าอุโมงค์มันใกล้กว่า นี่ปัญหาเทคนิคซึ่งเรามีผู้เชี่ยวชาญมาด้วยเดี๋ยวได้คุยกันครับ
การถามสอบถามชาวบ้านนะคะ
ข่าวเยอะ
เยอะ
คือจริงแล้วเนี่ยมันมีการสร้างเขื่อนยาวไปถึงบางบัวเลยอ่ะแต่ว่าผู้รับเหมาทิ้งงานก็คงเป็นที่วิโรจน์พูดนะที่วิโรจน์พูดตลอดว่าผู้รับเหมาทิ้งงานทำให้พอไม่มีเขื่อนปุ๊บเนี่ยไม่สามารถขุดลอกคลองได้เพราะพอไม่มีเขื่อนปุ๊บเวลาขุดลอกคลองตลิ่งมันจะพังเพราะเห็นได้ว่าตรงคลองบางบัวเนี่ยระดับน้ำมันอยู่แค่-1 เมตรจริงแล้วมันควรจะกดได้ถึง-3 เมตรถ้า-3เนี่ยโอ้โหปริมาตรน้ำจะเพิ่มอีกมหาศาลเลยอ่ะน้ำจะไหลได้เร็วขึ้นมันจะแก้ปัญหาในระยะยาวได้แล้วผมว่าเรื่อง การไม่สร้างเขื่อนคงต้องเร่งรัดเลยว่าจะยกเลิกผู้รับเหมาหรือว่าจะทำยังไงเพื่อให้สร้างเขื่อนได้ต่อเนื่องไปครับและอีกอันหนึงที่เห็นมานั้นก็คือเรื่องแก้มลิงแต่ว่าจริงแล้วในพื้นที่เนี่ยมันจะมีส่วนราชการที่มีแก้มลิงใหญ่ๆเลยนะมีน้ำมีบ่อน้ำเยอะแต่ว่าไม่ได้บริหารจัดการแต่ว่าช่วงที่ฝนไม่มาไม่ได้เอาน้ำออก พอฝนตกปุ๊บก็เลยน้ำท่วมแก้มลิงก็ต้องมาดูดน้ำออกตอนช่วงฝนตกทีแล้วมันควรจะไปบริหารจัดการแก้มลิงเพื่อพร่องน้ำก่อนแต่ช่วงนี้ฝนไม่ตกพร่องน้ำให้แก้มลิงไม่มีน้ำเลยอย่างน้อยพอฝนตกมาแก้มลิงรับน้ำได้ระดับหนึ่งก็บรรเทาปัญหาชาวบ้านได้แต่ที่เห็นวันนั้นที่มาลงบางบัวบอกว่าแก้มลิงดูดน้ำมาแข่งกับชาวบ้านเลยดูดปล่อยน้ำออกมาเพราะว่าน้ำมันเต็มแล้วอะไรเงี้ยครับ
อาจารย์คิดว่าในพื้นที่ลาดพร้าวนี้น่าจะมีพื้นที่ไหนที่รองเป็นสามารถทำเป็นแก้มลิงรองรับน้ำ
ผมว่าก็ไม่ได้ง่ายแต่ว่าถ้าเกิดออกไปหน่อยแถวบางเขนมีแถวเลยไปนิดนึงอ่ะซึ่งจริงแล้วก็เป็นจุดสำคัญว่าเป็นจุดรับน้ำด้านเหนือ นะแต่ว่าถ้าเกิดแถวบางบัวจะมีพื้นที่ราชการเยอะนะมีหน่วยทหารมีอะไรผมว่าถ้าเกิดเขาขุดลอกบึง ในหน่วยทหารมีการติดตั้งปั๊มมีการระบบ ประสานงานกับกทมเฮ้ยฝนจะตกหนักดูดน้ำมาก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยน่าจะทำได้ผมว่าในหน่วยราชการเนี่ยมีแก้มลิงได้เยอะที่เราเห็นนะ
อาจารย์ครับเรื่องของคุณภาพน้ำก็ค่อนข้างจะมีปัญหา เรามีแนวทางในการปรับยังไงบ้างครับอาจารย์
อันนี้คุณวิโรจน์ก็พูดถึงนะเรื่องการเก็บค่าบำบัดน้ำปัญหาคือว่าการสร้างโรงบำบัดน้ำยังไม่ครบถ้วนผมว่าจริงแล้วกทมต้องเข้มงวดเลยกับการปล่อยน้ำเสียลงคูคลองโดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเป็นหน้าที่ของเราโดยตรงร่วมกับกรมควบคุมมลพิษอยู่แล้วต้องเอาจริงประจำหมู่บ้านจัดสรรต้องเปิดระบบบำบัดน้ำเสียตรวจค่า BOD ก่อนลง แต่ว่าบริเวณนี้น่าจะระบบบำบัดน้ำเสียรวมยังไม่เสร็จอ่ะ แล้วรวมถึงเสร็จก็ยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเพราะมันเป็นบำบัดน้ำเสียร่วมกับน้ำฝนด้วย แล้วผมว่าสุดท้ายแล้วอาจจะต้องดูเรื่อง on-site ประกอบไปด้วยในกรณีที่บำบัดน้ำเสียรวมยังไม่เสร็จ